สวัสดีครับหนุ่มอุบลคนเดิมมาอีกแล้วครับ วันนี้จะมา สอยมะม่วง ไปกินส้ม ครับ มะม่วงสามฤดูครับ นี่ทำมันปลาหวานกินซะหน่อย เอามาเยอะแล้วครับสองสามลูกพอ อืม อุ้ย ร่วงแล้ว ครับ สองสามลูกพอ ม่วงมัน ลูก นะครับมะม่วงสามฤดูครับเปรี้ยว จี๊ดจ๊าดสะใจ ตายหนุ่มอุบลคนเดิม สามลูกพอ กินไม่ไหวจะมายมอีก กินเปล่ามายมเนี่ย เออ ยม โอ้มองก็เห็นเลย มายมครับ พอแล้วครับสามสี่ลูก กินส้มครับ อืมเก็บก่อน โอ้ยแดดร้อน หากินส้ม ม่วง มาหวานกินก่อนอืม ครับ ยางเก็บเล่นเขาตาเว้ย เอ้ย พอพอพอได้แสบตาตาเปื่อยแล้วนี่ ตั้งตาก่อน ครับสี่ลูกพอ กิน
รอเผลอ ไม่ทันตั้งตัวจะถีบให้หน้าหงายแล้วก็ยันสังโคลงที่ว่าแล้วกระโดดตบอีก
ครับ
แล้วก็ไล่ออกเลยว่า
ปลาหวานเราเสร็จแล้วครับ
กระติกนะ มันต้องรู้คนทั้งโลก
กินกันครับ โอ้ยลายไหลว่ะ ดูหน้าผู้ใหญ่ก่อนรอไหม ดูก่อนดิ หน้าผู้ใหญ่รอไหม เดี๋ยว
ไอ้ขวัญเนี่ยมันมันถ่ายรูปขึ้นเนาะ เรามันถ่ายรูปไม่ขึ้นเลยไอ้ขวัญมันถ่ายรูปขึ้น
โอเค
เลย
แต่มันมะม่วงสามรูเปรี้ยวว่ะ
โอ้ เออ
หนูกัดไปคำเล็กๆยังเปรี้ยวจี๊ดขึ้นสมอง
นั่นน่ะของใครอ่ะ
เดี๋ยว ของไอ้ขวัญนั่นแหละ
แล้วเอามาเลงนั่นทำไมลูกเหรอแล้วมันก็แล่แช่อยู่นั่นน่ะ อืมกู
เอาไปครับ
อืม
หอมปลาร้านะ
อืม
โอ้โห
อืม จิ้มซะเยอะแยะ
อืม
อืม
นี่มันหลุดไปนิดนึงเปรี้ยวขึ้นหมองเลย
อืม
อืม ผมพี่น้อง
เปรี้ยวเสียผู้ใหญ่
มาสมครับเข้าไป อือกินข้าวอร่อยวัน สองสามคำก็หายอยากแล้วครับ อืม โว้ย อืม หัวหอม
เปรี้ยวใช่ไหม
เปรี้ยวสิ กินของเปรี้ยวไง
แบบว่ากินมาปางไปหลายลูกแล้ว
อืม
เพิ่งจะได้ปริญญา
ใหญ่
ก็บอกว่าน้ำมันไม่มีลงมันจะขึ้นขึ้นไอ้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 นก